สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby t e l l a กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องผนึกรักใต้นคราใน EP ที่ 1-2 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ ในค่ำคืนอันมืดมิด พระเอกถือกระบี่เข้าวังหลวงแคว้นหยงจ้าวฆ่าชีวิตทหารและฮ่องเต้จอมหลอกลวง เหตุที่ทำให้คนเผ่าหลินชวนของเขาต้องสิ้นชีพ พระเอกไม่ปราณีใครทั้งนั้น ใช้กระบี่ห้ำหั่นอย่างสุดกำลัง จนสามารถจบชีวิตฮ่องเต้ได้ เขาเดินออกมาจากวังหลวงแห่งนั้นด้วยจิตใจแข็งกร้าว กล่าวกับตนว่า ความอัปยศที่โดนทันล้อกระดูกในอดีต แค้นที่ล้างบางหลินชวน เขาจะไม่ปล่อยให้คนบาปแคว้นหยงจ้าวมีชีวิตรอดแม้แต่คนเดียว เขาเดินอย่างอ่อนล้ากลับบ้านเกิด ทรุดลงพื้นด้วยความสิ้นหวัง สาบานกับตนเอง สักวันหนึ่งเขาจะหากิ่งเหลียนหลี แล้วคืนชีพรุกขเทพ ปลดผนึกให้ชาวเผ่านำกระดูกของหญิงนางนั้น เฟิ่งยวน มาบดให้แหลกแก้แค้นให้ทุกคน นับตั้งแต่วันนั้นเวลาผ่านไป3 ปี นางเอกได้สูญเสียความทรงจำและกำลังจะแต่งงานกับซีจิ้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา นางตามหาต้นไม้ต้นหนึ่งในความทรงจำแต่ไม่เคยหาต้นไม้ต้นนั้นเจอเลย นางสงสัยว่ามันอาจเติบโตในเผ่าหลินชวน แต่เผ่าหลินชวนหายสาบสูญไปตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อน เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ซีจิ้วช่วยนางกลับซั่วอินพอดี นางเอกอดสงสัยไม่ได้ว่าเผ่าหลินชวนและต้นไม้จะเกี่ยวกับภูมิหลังของนาง ซีจิ้วกุมมือนางเอกบอกนางว่าไม่เกี่ยวกันหรอก เหตุที่นางเอกสูญเสียความทรงจำนั้น เป็นเพราะ3 ปีก่อน นางตกลงไปในแม่น้ำ เขาได้ช่วยนางไว้ ต้นไม้นั้นไม่มีจริง เป็นเพียงภาพฝันเท่านั้น แม้ซีจิ้วจะพูดแบบนั้น แต่นางเอกรู้ตัวดี ซีจิ้วแค่อุปโลกเรื่องขึ้นมาให้นางมีความสุข สตรีซั่วอินทั่วไป ไม่มีร่องรอยรูใส่ต่างหู แต่นางมี นั่นหมายความว่านางไม่ใช่คนที่นี่ นางเอกให้สาวใช้นำภาพต้นไม้ที่นางวาดไปขายในตลาด เพื่อหาที่มาของต้นไม้ อาจมีคนรู้จักมันแล้วซื้อกลับไป ช่วงนี้มีงานประทีปอยู่ด้วย คนมาซื้อของมากมาย เมื่อได้ยินว่าช่วงนี้มีงานประทีป นางเอกก็ดีใจอยากไปดู สาวใช้เอ่ยปากห้าม ตามธรรมเนียมแต่งงานซั่วหวิน 3 วันก่อนแต่งงาน หากเจ้าสาวออกนอกเรือนจะไม่เป็นมงคล นางเอกบอกสาวใช้ เช่นนั้นก็ไม่เป็นไร ไปพักเถอะ นางเผลอฟุบหน้าหลับบนโต๊ะ และฝันเห็นต้นไม้คู่ต้นนั้น จนนางสะดุ้งตื่น นางสับสน ถ้าวันนี้ยังไม่มีใครรู้จักต้นไม้คู่ต้นนั้น ต่อจากนี้นางจะไม่ตามหาอดีตของตัวเองอีกต่อไปแล้ว นางเอกแอบออกจากเรือนกลางดึก วิ่งไปร้านขายภาพที่นางฝากขาย ถามผู้ขายว่ามีใครรู้จักต้นไม้ในภาพหรือไม่ ผู้ขายตอบว่ามีคนสนใจอยากซื้ออยู่ 2-3 คน แต่เขาก็ได้ทำตามคำสั่งนางเอก ยังไม่ได้ขายออกไปหรอก นางเอกขอให้คนขายปิดร้านช้าหน่อยในคืนนี้ ในตอนที่กำลังจะกลับเรือน นางเอกเดินผ่านตลาด รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนแอบตาม นางจึงเดินไปตามถนนเรื่อยๆอย่างระมัดระวัง ทำให้พระเอกได้พบนางเอก เขาหยุดมองนางครู่หนึ่งด้วยหัวใจอันหนักอึ้ง แม้บนใบหน้าของนางจะมีผ้าปิดไว้ แต่เขาจำได้เป็นอย่างดี เขาจ้องนางนิ่ง ฉับพลันนั้นเกิดเหตุชุลมุนขึ้น เพราะโคมฉลากรางวัลถูกใครบางคนใช้มีดบินตัด ทำให้ฉลากที่อยู่ในโคมไฟร่วงลงมา ชาวบ้านก้มเก็บกันจ้าละวัน ยามที่พระเอกหันไปมองนางเอกอีกที นางก็ได้หายไปแล้ว ซีจิ้วเองรู้แล้วเหมือนกันว่านางเอกหายตัวไป นางเอกถูกลักพาตัวเกือบถูกฆ่า โชคดีที่พระเอกตามมาช่วยนางไว้ได้ คนร้ายสองคนนั้นหนีไป พระเอกเดินเข้าไปหานางเอกที่ล้มอยู่กับพื้น ปลดผ้าคาดหน้าออก ยืนยันสิ่งที่เขาคิด แสงจันทร์เคลื่อนตัวส่องหน้านางเอกพอดี ภาพตรงหน้ายิ่งชัดเจน พระเอกกำหมัดแน่นเป็นนางจริงๆด้วย นางเอกขอบคุณพระเอก จากนั้นวิ่งกลับบ้าน กลับถูกพระเอกดักทางไว้ ถามคำถามที่นางไม่เข้าใจ เขาถามนางว่ากิ่งเหลียนหลี่อยู่ที่ใด นางเอกตอบว่านางไม่รู้ ไม่เข้าใจคำพูดของเขา ซีจิ้วมาถึงพอดี เขารีบเข้าไปช่วยนางเอก เพราะคิดว่าพระเอกจะทำร้าย สองหนุ่มต่อสู้กัน พระเอกมีพลังแห่งเทพ จึงได้เปรียบซีจิ้ว เขาเกือบสังหารซีจิ้วได้ แต่นางเอกเข้ามาขวาง พระเอกจึงใช้กระบี่แทงนางเอกเข้าบริเวณไหล่ ซีจิ้วเข้าไปรับร่างนางเอก เรียกนางว่าเหลียงฉาน พระเอกสับสน นางไม่ใช่เฟิ่งยวนหรือ ไม่นานทหารตามมา ซีจิ้วพานางเอกไปรักษา ส่วนพระเอกเขาได้ฝากให้ลูกน้องจัดการ แต่พริบตาเดียว พระเอกก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย พระเอกกลับที่พัก ทบทวนความคิด หรือเขาจะจำคนผิดจริงๆ แต่ลูกน้องของเขาก็ได้กลับมารายงาน ว่าภาพวาดต้นไม้คู่ต้นนั้น เป็นนางเอกวาดขึ้นมา ผู้ที่ลักพาตัวนางเอกเมื่อครู่ ก็กลับมารายงานนายของตน เขาไม่อาจยืนยันได้ทัน ว่านางเอกนั้นใช่องค์หญิงหรือไม่ เพราะนางใส่ผ้าคาดหน้าไว้ และนางเป็นซื่อจือเฟยของซั่วหวิน และเขายังได้เจอพระเอกอีกด้วย หัวหน้าคนร้ายสะดุดกับชื่อพระเอก นางเอกถูกพามารักษาตัวที่เรือน ซีจิ้วเฝ้านางไม่ห่างกาย ในขณะที่พระเอกแอบมองอยู่นอกหน้าต่าง เขาไม่รู้ว่าสถานะใหม่นี้ของนางเอกมาได้อย่างไร แต่ในตอนนั้นเมื่อ3 ปีก่อน เป็นนางที่ทรยศเขา ภาพที่นางใช้มีดแทงเขา ความรู้สึกเหล่านั้น เขายังจำมันได้ขึ้นใจ ซีจิ้วมาถามองครักษ์ว่าจับพระเอกได้หรือยัง องครักษ์ตอบว่าจับไม่ได้เขาหายตัวไป พระเอกใช้ช่วงเวลาที่ซีจิ้วไม่อยู่ เข้าไปหานางเอก ประจวบเหมาะกับเวลานั้น นางเอกฟื้นพอดี เขาคุกคามนาง นางเอกอยากตะโกนให้คนช่วย แต่พระเอกใช้มือปิดปากนางไว้ ลักพาตัวกลับมายังที่พักของเขา เค้นให้นางมอบกิ่งเหลียนหลี่ให้ นางเอกดึงปิ่นออกมา ชี้ไปที่พระเอกพร้อมพูดว่า นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองคือใคร ยิ่งไม่รู้ว่าสิ่งที่พระเอกพูดหมายถึงอะไร หากเขายังคุกคามนาง นางจะฆ่าตัวตาย หากนางตาย พระเอกก็จะไม่ได้อะไรทั้งนั้น พระเอกยังคงไม่ยอมแพ้ เขาคิดว่านางเอกตีหน้าซื่อ นางเอกเลยใช้ปิ่นแทงคอตัวเอง พระเอกปัดมันทิ้ง จากนั้นเป็นมือเขาที่บีบคอนาง ด้วยความแค้นพระเอกบีบคอนางเอกแรงมากขึ้น จนนางน้ำตาไหล นางเอกถามพระเอกว่าเขาคือใครกันแน่ พระเอกตอบทั้งน้ำตาว่า เขาคือวิญญาณสิ้นชีพใต้คมดาบของนาง พระเอกไม่ได้บีบคอนางเอกจนตาย แต่เขาขังนางไว้ อยากรู้ว่านางจะเสแสร้งไปถึงเมื่อไหร่ พระเอกยังสั่งให้ฉินซาง ลูกน้องข้างกาย สืบหาตัวตนของนางเอก รวมถึงกลุ่มคนที่อยากลักพาตัวนางเมื่อหลายวันก่อนว่าเป็นใคร พระเอกกลับมาหานางเอกยามค่ำ นางกลัวเขามาก พยายามหลบเขา แต่พระเอกกลับลากตัวนางเอกออกมา จับนางใส่ต่างหูส่องกระจกให้นางรู้ว่า ตัวตนที่แท้จริงของนางคือใคร บังคับให้นางคิดให้ออก แต่นางเอกบอกว่านางไม่รู้ ขณะที่ซีจิ้วให้ทหารตามหานางเอกทั่วเมืองกลับไม่พบ แต่ได้รับข่าวใหม่ว่ามีสตรีตามหาตัวตนของนางเอกอยู่ ฉินซางเมื่อได้ความว่านางเอกเป็นใคร รีบนำมาบอกพระเอก นางเอกเพิ่งมาซั่วอินเมื่อ3 ปีก่อน 3 ปีมานี้ นางเอาแต่สืบข่าวเกี่ยวกับต้นเหลียนหลี่ไปทั่ว ดูเหมือนว่าจะสูญเสียความทรงจำไปจริงๆ อีกทั้งนางกำลังจะแต่งงานกับซีจิ้วในวันพรุ่งนี้ พระเอกหัวเราะอย่างอดสู เขาตามหานางมาตลอด3 ปี นางกลับสูญเสียความทรงจำซะได้ จากนั้นพระเอกได้เอายามาให้นางเอก แต่นางกลับปัดยาทิ้ง พูดทั้งน้ำตา นางไม่รู้จริงๆว่าเขาคือใคร นางสูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด พระเอกเลยถามนางเอก ไม่อยากรู้หรือว่าเราทั้งสองเป็นอะไรกัน นางเอกตอบว่า นางไม่สนว่าในอดีต นางเคยเป็นอะไรกับเขา ตอนนี้นางแค่อยากไปจากที่นี่ ออกห่างจากเขา พระเอกกำยาในมือแน่นด้วยความโกรธ ก่อนจะปามันจนแตก เขาโมโหตัวเองที่ใจอ่อนกับนางอีกแล้ว พระเอกไล่นางเอกกลับบ้าน นางรีบหนีไป เขานึกกับตัวเองในใจ เหตุใดถึงมีแค่เขาที่จำมันได้ นางเอกวิ่งมาจนถึงตลาดเจอซีจิ้วที่นั่น ทั้งสองโผวิ่งเข้ากอดกัน ซีจิ้วอุ้มนางเอกกลับบ้าน ขณะที่พระเอกมองภาพบาดตานั้นอยู่ที่มุมหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 1-2 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า